พี่น้องเอ้ยหน้าหนาวมาแล้วนะครับหน้าหนาวประเทศไทยเฮา มาปลูกผักครับ อันนี้คือกามาแล้วเนาะ อันนี้เป็นผักกวางตุ้ง เขาเอิ้นผักกวางตุ้งมันมาจากประเทศจีนติ ครับ ครับอันนี้คือเบี้ยนะครับนี่ เบี้ยหรือต้นกล้านะครับ นี่ผักกวางตุ้งผม หดน้ำไปครับ ฝั่งนี้ จะเป็นผักคะน้า ผักบ่อมวน มันคือเกิดบ่ค่อยดีหรอกนะนี่มันขึ้นน้ำกดคนปลูก อันนี้คือเบี้ยหรือกล้านะครับนี่ เดี๋ยวมันใหญ่ขึ้นมาเดี๋ยวสิลกไปแปะนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น อันนี้ผักซีจีนนะครับเนี่ยต้นผักซีจีน นะครับ นี่ผักซีจีน มะเขืองนึงนะครับผักซีจีน นั่นจะเป็นผักซีลาว ครับผักซีลาวต้นน้อยๆหรอกนะ กำลังขึ้นครับ ผักซีลาวนะครับ ผักซีลาว ครับแปลงผักผม อันนี้คือกล้านะครับเดี๋ยว กล้าเพราะมันกล้าเข่าดิ กล้าพัก ฝั่งนี้จะแปะแล้ว ครับ ฝั่งนี้จะแปะ ฝั่งนี้ให้มึงเป็นแถวเนาะพี่น้อง อันนี้จะเป็น อ่าผักสลัดนะครับ ผักสลัด ผักสลัดเบิ้ง อันนี้ผู้หญิงเห็ดแปลงผักรักนี่ <laughs> แปลงผมทั้งคุณนะครับ ผักสลัด ผักสลัด เอาลงดินนะครับสมมติผักสลัดสมือนี่เพิ่นนิยมปลูกเทิง ไร่ดิน ปลูกใส่น้ำ อันนี้เป็นกวางตุ้งนะครับกวางตุ้งกวางตุ้งที่แปรแล้วนะครับผักกวางตุ้ง ผักกาด กวางตุ้งผักกาดขาวกวางตุ้ง นี่ กวางตุ้ง อันฝั่งนี้เป็นบักแตงนะครับบักแตงสร้างบักแตงขาวนะครับนี่แถวนี้เอาเม็ดมาลง ครับ ฝั่งนี้จะเป็น ผักเบาม้วน ผักเว้ามวนก็ผักอ่ากะหล่ำดอก นี่กะหล่ำดอกนะครับเนี่ย นี่นี่ผักเว้ามวนอยู่ฝั่งนี้ผักเว้ามวนจะที่ นี่ นี่คือผักเว้ามวนผักคะน้า นะครับ ระวังภาพรวมหลายๆมันขวยกี่โปมนี่นี่ กี่โปมไม่เห็นหู อันนี้จะเป็นกะหล่ำดอกครับนี่ อันนี้มีสามแถว สี่แถวสี่แถวอันนั้นแถวนั้นจะเป็น บักแตงบักแตงกวาบักแตงขาวแตงสร้างนะครับ แถวต่อมาจะเป็นสลัดกับ ผักกวางตุ้ง แล้วก็คะน้าแล้วก็ กะหล่ำ กะหล่ำดอกนะครับผม แถวสองแถวนี้นะครับนี่ช่วงนี้ยังบ่เห็ดเดี๋ยวจะเอานี่ครับ เดี๋ยวจะเอาเบี้ยผักกวางตุ้งมาปลูกนะครับ ฝั่งนี้เริ่มงามแล้วนะครับ อันนี้กะหล่ำห่อครับเดี๋ยวแถวนี้ กะหล่ำห่อกะหล่ำห่อที่กินกับอ่าข้าวปุ้นไหม นะครับ อันนี้จะเป็นกะหล่ำดอกกะหล่ำดอกนี่มะแปะก้อนหมูครับนี่เริ่มงามแล้วโอ้กี่โปม กี่โปมขอกี่โปม เนี่ยครับ อ่ามูนี่เริ่มใส่ปุ๋ยแล้วนะครับเนี่ยโอ้ยสวยงาม กะหล่ำดอก ครับ กะหล่ำดอกกะหล่ำดอก โอ้ หลายอยู่ด้วยครับ ผักปลูก นะครับถ้าฟังฟังนี่นะครับฟังนี่จะเป็นผมปลูกนะครับผม ให้มันกัน สองแถวแรกนี่ครับ สองแถวแรกแถวนี้กับแถวนี้นะครับผม ว่าปลูกต้องในเลขเก้าดีสิบดีนะครับ แถวละเก้าขุมนะครับผมอันนี้จะเป็น สองขุมนี่จะเป็นแตง แตงโมสีแดงครับตอร์ปิโดสีแดง นะครับ แล้วสองขุมต่อมานะครับ สองขุมต่อมานี่ แถวสองแถว ตัวนี้จะเป็น แตงจริง นะครับแตงจริง หรือแตงไทยเขาเนี่ยแหละนะครับ ครับ แถวต่อมานะครับ แถวต่อมานี่แถวนี้จะเป็น แตงตอร์ปิโดสีส้ม แถวต่อมานี่จะเป็น มะอึนะครับมะอึ มะอึหรือฟักทองเนี่ย ว่านี่ครับเดิน ครับ แปลงผักผมมันเฮียน ต้นมะม่วงน้อยพร้อม อันนี้ก็จะเป็น กอไผ่ นะครับ กอไผ่ กิมซุง ครับ อันเบี้ยมันเกิดดีดีเป็น มูเนี่ยนะบ่มันเบี้ยแนวกินนะครับเนี่ยเป็นเบี้ยผักเบี้ยหญ้านะครับเนี่ยเบี้ยหญ้า เนี่ยครับเนี่ย แต่ว่าเกิดดีดี บักฮู ฮู อันนี้ อันนี้บักเลมอนนะครับเนี่ย มะนาวไร้เมล็ดนั่นนะครับเขาเรียกว่าบักเลมอน ต่อมา ตัวนี้เป็นบักเขือเทศนะครับนี่ มะเขือเทศปลูกไว้จะใส่ตำหุง ครับ อันนี้เบี้ยมะแปะหรอครับนี่ เขือเทศ ต่อไปเป็นบักทั่วนะครับผมอันนี้บักทั่วพันลำพองสองนะครับเนี่ย พันลำพองสองผมหดน้ำซุมือ เมืองโอ้ยอันนี้ไหมสะออนนี่ไหม สะออนเบี้ยพวกนี้ไหม เป็นเบี้ยหญ้าเบี้ยวัชพืชนี่ครับเนี่ยแต่ว่าเกิดดีดี แต่มันเกิดดีครับซะ เมืองไหน อันเบี้ยพักก็ว่าเกิดดีปานนี้ <laughs> สันดีได้เลย ครับ อันนี้ก็บักฮุง อันนี้ต้นมะยงชิดนะครับเนี่ยมะยงชิด หรือ มันจะพัฒนาพันธุ์มาจากมา ล้างศาสตร์นะครับผม ล้างศาสตร์อันนี้เป็นมะยงชิดจะลูกใหญ่นะครับ อย่าเบี้ยบักฮุงคอย ครับ อันนี้มะกรูด มะกรูดมะกรูด มะฮุงก่อนมะฮุงแถวนั้น มะฮุง ข้างหัวมันครับเนี่ยงานหมดเลยมะฮุง ครับอ่า อันนี้มะกอก เอามะกอกขึ้นเป็นจังซี่มะกอกน้ำนะครับเด้อนี่ กอกน้ำ อันนี้กล้วยกล้วยพันธุ์ดี <laughs> กล้วยพันธุ์ดีเพิ่นบอกว่ากล้วยหยังเพิ่นว่ากล้วยพันธุ์ดีเพิ่นเอามาให้ปลูกนะครับ เอฟ ซี ยังไม่ให้ปลูก นี่ก็บักทั่วนะครับบักทั่วอีกสองแถว ปลูกพอได้อยู่ได้กินครับเหลือกินกับขายแต่คิดว่าไม่ได้ขายดอก <laughs> อันนี้กิมซุง นี่โอ้หลายอยู่เด้ ผมต่อซุมือนี่เฮาบ่ได้นั่นนะครับนี่ เฮาบ่ได้ตักน้ำสางหดตะกี้แถวนี้เนี่ยจะตักน้ำสางหดนะครับแต่ว่าตัวนี้บ่ได้ตักน้ำสางหด เปิดก๊อกฟืดออกมานี่ น้ำข่อยแห้งๆเด้เด้น้ำแห้งน้ำไหล แต่ละข้ามน้ำบ่ต้องเพราะน้ำไหลแล้ว ครับ ผมหดเอาจังซี่มันเถอะ สะดวกสบายครับซุมื้อนี้ ไม่ต้อง ขุดสร้างตักน้ำสร้างนะครับ ผมหดเอาจังซี่เลย สะดวกสบายหนึ่ง อ่าหดยามเช้า กับฟ้าไปทำงานน้ำเนาะ หดแตะเช้า กำลังงามครับอากาศกำลังดีบ่ฮ้อน เพราะเขาฤดูหนาวแล้ว แต่บ่มีหิมะนะครับผมถ้าประเทศนอกเพิ่นขนเขาต้นต้นไม้เขาในบ้านนะครับ ประเทศไทยเฮาสบาย ฤดูหนาวแต่ว่ากับว่าหนาว <laughs> อากาศกำลังพอดีพอดี โอ้ สะดวกสบายครับนี่มาเนี่ย อันนี้ขันกันไว้นะครับ ฝั่งนี้ผมจองผมเห็ดแปลงไว้แล้วผมเลยเลยบอกมากล้าปลูกนะครับนี่ ผู้บังคับบัญชาบ่กล้ามาปลูกเพราะว่าผมเห็ดแปลงไว้ผมว่าจะกล้าพักอีกนะครับ แล้วก็สิเอาเบี้ยผักกวางตุ้งนะครับให้มันใหญ่ก่อนมาปลูกแถวนั้นเติมนั่น มัดนี่ครับกินบ่มัด ได้ขายครับ ให้ได้ซื้อนะสั่งจองได้นะครับเด้อ สั่งจองแล้วให้มาเอาเองนะครับบ่บ่มีการจัดส่งนะครับ สะดวกสบายเนาะ รดน้ำ บักไก่ทั่วเนี่ยผมปลูกผมก็หดน้ำด้วยนี่ หดด้วย อันนี้เบี้ยเขือเทศ ครับ เดี๋ยวเขือเทศมะเขือเทศราชินีนะครับจะมาปลูกอยู่ แต่ว่ามะเขือพลอยมะเขือพลอย มะเขือคืนพลอยนะครับ ผมเมื่อก่อนผมมีนะครับแต่ว่าตอนนี้ พันธุ์สูญหายแล้วเดี๋ยวจะต้องไปตามหา พันธุ์เบี้ย นะครับ ไม่ยากครับซุมือนี่แต่ถ้าว่าเขาถ้าเขาสิปลูกนะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังกล้าหลาย กำลังปลูกผักหลายนะครับประเทศไทยเฮา เดี๋ยวไปตามหา เอาไงว่าไปขอซื้อขอแบ่งเพิ่นมาน้ำก็มีครับกล้าเองก็มี นะครับ อันนี้ เพิ่นมาเฮ็ดร่องซื่อดอกครับเนี่ย จริงๆนี่ผมจะเฮ็ดร่องนะครับผมว่ายกแปลงสิเพราะว่ามันเป็นฤดู หนาวฤดูแล้งนะครับ มันจะน้ำบ่ขังอยู่แล้ว ถ้าเป็นฤดูฝนนะครับจะยกร่องอยู่ แต่อันนี้เพิ่นไถแล้ว เพิ่นไถให้นะครับ ผู้บังคับบัญชาถ้าผมบ่ได้เพิ่นเลยมาเฮ็ด คลองขึ้นเลย ครับมันจะมีร่องยกร่องจริงๆหน้าหนาวนี่เฮาบ่ยกร่องก็ได้นะครับ กำลังงามพี่น้อง สะออนดินี่ กำลังติดมูนี่ติดแล้วเนาะใส่ปุ๋ยแล้วปุ๋ยเล่งมาใส่แล้ว ทั่วมูนี่ก็ปลูก สะออน นี่ก็เป็นหลังบ้านนะครับนี่ ป้ากล้วย อันนี้ปลาทูนนะครับนี่เฮ้ย ทูนทูน ทูนนะครับนะบอนบอนหวานมันเถอะ ทูนนะโอ้ยปลาทูน ใครอยากได้ไปกินกับตำหูนะครับ เนี่ยหนังขางมันปลูกดิอันนี้บักอือนะครับมาอือ อันนี้ต้นไม้ใหญ่พี่น้องให้มันต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ งำไห้งำหน้า กกขาใหญ่ยางหยาก <laughs> ครับ แปลงผักสิครับ แต่ว่าต้องเฮ็ดเป็นฝอยเด้คันบ่เป็นฝอยนี่คันฉี่ลงนี่ พังเด้ <laughs> ล่มนี่ครับกำลังล่มกำลังงามกำลังล่มเลยนี่ระนาด ลูกสาวมาแล้วสุขาไปโรงเรียน หญิงแก้วจะไปโรงเรียนแล้วลูก
ค่ะ
ทำไงก่อน สวัสดีค่ะยัง ครับได้หอบได้เสียกันหนาว
ใช่เหรอ
เสียเน่าเสียเน่า
อะไร พ่อคุยกับใครอ่ะ
พ่อคุยกับ เอฟ ซี
ไหน
ดูสิ นี่คนงามครับ
ไม่ ไหน
งามหรือเวอร์
ดูหน่อย ดูหน่อย
พ่อกำลังถ่ายคลิป
อ้าว พ่อบอกว่าพ่อคุยกับไม่
อืม ครับเสือเน่าเพื่อนนี่ครับเอ้ยมึงดูดูเอาโน้เป็นอาอุ่นปะให้มึงดูให้มึงดูดู นี่ครับ เอาจับมันข้อเสือกันดีๆนะ นี่ ครับ ใส่มึงดูข้างในจะเป็นขนขนมิ่งเจ้
ไม่รู้
ขนอะไรนะขนขนนุ่มๆเนาะ
ใช่
นี่
หนูชอบ
ลูกสาวคนสวย กิ่งเกี่ยวเพอเวอร์เกือบ
หนูโตขนาดนี้แล้วมันยังหลวมหนูอยู่เลยนะเอาจริงๆเลย
เนาะ สื่อเพื่อนเนาะ
โตแขนเนี่ย
อืม หนูอยู่โรงเรียนอะไรนะ
กิตยาค่ะ
ปออะไรละ
ปสี่ทับสามค่ะ
เมื่อวานเนี่ยมาปลูกผักซอยวะ
ไม่ค่ะ มาเล่นดิน
<laughs> เรียนได้เกม
เล่นดิน
เตี้ยโอ้มาเรียน
นั่นน่ะตรงนั้น
เอาหุ่นแม่สตาร์ทรถแล้วไป บายบาย ตั้งใจเรียนเด้อ ครับ ผักชีจีน นี่ผักชีลาว อ่าฝั่งนี้ผักชีลาวครึ่งหนึ่ง ผักชีจีนครึ่งหนึ่งนะครับฝั่งนั้น อันนี้กับผักกวางตุ้งครึ่งหนึ่งผักคะน้าครึ่งหนึ่งครับ เป็นเบี้ย สอนผักของผมบ่ สบายสบายนะครับเนาะ เขียวขจี ครับฉีดขนมฉีดไก่หลายลม ถ้าอยากได้เบี้ยผักกวางตุ้งมาเอาเด้อครับเด้อเนี่ยปลูกว่ามัดนะครับ ผมเบิ่งจากข้างซองที่ผมมาปลูกนะครับนี่นี่มันมีอีกผักอีกหลายอย่างอยู่ผมจะมาปลูก ผมปิดน้ำเหมือนกัน ครับ นี่ครับ ผมจะซื้อเมล็ดพันธุ์ของสอนแดงกับเจียไตนะครับโฆษณาให้เพิ่นกัน อันนี้ก็ คะน้าฮ่องกง นะครับอันนี้ยังบ่ทันลงนะครับผม อันนั้นจะเป็นคะน้ากิน กินใบนะครับอันนี้กินยอดนะครับ คะน้าฮ่องกง อันนี้หมักแตงเขียวนะครับผมนี่ ผู้ผู้บังคับบัญชาว่าโอ้บ่อยากปลูกเด้เพราะว่าเพิ่นปลูกบักแตงสร้างนะครับบักแตงสร้างบักแตงขาวนะครับ อันนี้มะโงงิ้วนะครับเนี่ย อันนี้มะโงงิ้วก็ยังไม่ลงบ่ทันลงขุมนะครับเนี่ย นะครับเดี๋ยวสิข้างๆนี้ละเนี่ย กอไผ่ว่าต้องไปเก็บไกลครับนี่นี่มี อันนี้คือนี่มะแตงกิ่งหรือมะแตงซ้างเออมะแตงมะแตงไทยนี่ แตงไทยหรือแตงกิ่ง นะครับ อ๋อหมดแล้วมูนี่ ผมซื้อเมล็ดพันธุ์นะครับของสอนแดงแล้วก็เจียไตนะครับ เนี่ยทั่วผมมูนี่จะเป็น ลำพองสองนะครับ ฟักจะขาว เนื้อจะหวานนะครับนี่ ปลูกพอได้อยู่ได้กินครับ เดี๋ยวกินกับขาย แต่ว่ามีคนสั่งจองหลายแล้วเด้ ไปสั่งจองก็ เม่นเข้ามานะครับเด้อ <laughs> สั่งจองผัก มีบริการสั่งจองแต่ไม่มีไม่มีบริการส่งนะครับ ให้มารับเอง มานะครับ โอ้ยสะออนนี่ อันมูมันติดแล้วเนี่ยล่ะอันผักกาด กะหล่ำดอกนะครับนี่เดี๋ยวกะหล่ำดอก เมื่อก่อนผู้บังคับบัญชาผมนะครับผมปลูกนี่ปลูกนี่นี่ครับ ปลูกนี่ปลูกนี่เอาปลูกนี่นะครับผมสั่งใหญ่นะครับผมสั่งใหญ่ว่าให้เอาตัวนี้ออกปุ๊บให้มันย่างหน่อยๆกับสามสิบเซนนะครับเวลามันใหญ่ขึ้นมา มาดอกมันจะได้ใหญ่ตัวมันจะได้ใหญ่นะครับนี่ตอนนี้สะออนหลาย เนี่ยก็เลยใหญ่ออกนะครับ โอ้ย อันนี้ถัดจากผมไปนี่เป็นป้างหกนี่เป็นของตะกำนะครับเด้อเนี่ย เดี๋ยวตะกำจะมาถางออกอยู่ ครับ ผมหอดนี่แหละครับนี่หอดต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ใหญ่นี่ จากต้นไม้ใหญ่มาหอดข้างหน้าสุด นี่ครับ สุด อันนี้คือ ครึ่งหนึ่งนะครับจากต้นไม้ใหญ่มาหอดนี่ครึ่งหนึ่งแล้วก็จากครึ่งนี้ไปหอดพุ่นนะครับ ก็ถือว่ากว้างอยู่พอสมควรพอได้ปลูกผักปลูกหญ้าขายโอ้ปลูกผักปลูกหญ้ากิน นะครับกำลังต้นลงต้นไม้หลาย นะครับ เอา เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับเวลาปลูกผักกวางตุ้งเปียอ่าแปะเบี้ยผัก เนาะ สวัสดีครับบ๊ายบาย